สวัสดีค่ะฝ้ายAsamask92เองค่ะ กลับมาครับการ react ตัวอย่างเกม Resident Evil 4 Separate Way นะคะ เป็น Official Trailer ค่ะ คราวที่แล้วมันเป็นแค่น้ำจิ้มเบาๆนิดๆ คราวนี้จะเป็นตัว Official ก็จะมาดูพร้อมกันเลย คือฝ้ายอะเห็นคลิปนี้ปล่อยตั้งแต่ตอนเมื่อคืนแล้ว แต่ก็โอเคเดี๋ยวดึกไปหน่อยก็เดี๋ยวมาดูตอนเช้าก็เลยละกันค่ะ อ่ะ ดูกันเลย
There is this one thing I must do before
มีห นึ่งอย่างที่ฉันต้องทำก่อนที่จะไปเอา แอมเบอร์
I can recover the Ember.
รูอีเซราสวัสดีจ้า
Leon
รี ออน
and that young woman,
กับผู้หญิงคนนั้น
they are both infected.
พวกเขาทั้งคู่ติดเชื้อ
Okay.
โอเค
But this is your last chance.
อันนี้คือโอกาสสุดท้ายของคุณ เอ้ย เอ้ย ขาเป็นแมลง แขนแมลง แล้ว มือแมลง
What would I do without you?
สิ จะทำยังไงถ้าไม่มีคุณ
Be parasite food.
เป็นอาหารของปรสิตนี่เหรอ
Fetch the ember. We'll meet up later.
ไปเอาแอมเบอร์มาเราเจอกันภายหลัง
No! Sorry, what kind of a man leaves a lady?
ขอโทษ ที ผู้ชายแบบไหนที่ทิ้งผู้หญิงเอาไว้
Sorry, Luis. I might be a while.
ขอโทษทีรุยส ฉันอาจต้องใช้เวลาซะหน่อย โอ้ปืนกลโอ
Stop wasting my time, Ada.
้ อย่าให้ฉันเสียเวลาเอดาทำให้มันเสร็จเร็วๆ
Just get it done.
Gotta keep the client happy.
ต้องทำให้ลูกค้ามีความสุข โอ้ดีค่ะปืน โอ้มีย่อ มีย่อกลับมาอีกครั้งกับชุด เกราะ
You two are infected.
คุณก็ติดเชื้อเหมือนกัน โอ้
You must already feel the effects, eh?
คุณต้องรู้สึกถึงเอฟเฟกต์ของมันแล้วใช่ไหม
I need to put that thing down.
ฉันต้องจัดการสิ่งนั้น
There are things I must set right.
มันมีสิ่งที่ต้องทำให้มัน ถูกต้อง
Why is this so important to you?
ทำให้มันถึงสำคัญสำหรับคุณ
Oh, Ada.
เรเซอร์
What to do with you?
จะทำยังไงกับคุณกันดี
Luis,
รีส
the goodbye's gonna have to wait.
การบอกลาต้องรอไปก่อนอ๋อเหมือนตอนเล่น ภาคหลักเราไม่เห็น
Whose blood are you here for this time?
ว่าเอด้าติดเชื้อใช่ไหมเลือดอันนี้ของใคร
That all depends on you.
คืออยู่กับคุณอ๋อหัวหน้า <laughs> มาส่งปืนค่ะ 21 กันยาเจอกันนะคะอ่าฮะ เดี๋ยวขอย้อนดูแป๊บหนึ่งเหมือนเมื่อกี้ดูไม่ทัน
Whose blood are you here
คือมาที่นี่เพื่อเลือดของใครในคราวนี้ เ มื่อกี้พลาดประโยคนี้ไป
for this time?
That all depends on you.
ก็ขึ้นอยู่กับคุณโอเคไอ้นี่ตัวร้ายที่อยู่ยงคงกระพันสินะคะ ก็คงจะได้เจอกัน โอ้เท่มาก จริงๆ เหมือนมีตัวอย่าง gameplay ลงด้วยนะ แต่ว่าฝ้ายไม่แน่ใจว่ามันเป็นเหมือนกับของแต่ละช่องก็ทำกันเองหรือเปล่า ก็เลยงั้นยังไม่ดูแล้วกัน เดี๋ยวฝ้ายรอเก็บไว้เล่นทีเดียว วันที่ 21 กันยาค่ะ ยังไม่แน่ใจว่าจะมาตอนกลางคืนหรือตอนเช้า 22 หรือยังไงก็ถ้ามาฝ้ายก็จะเล่นแล้วก็จะลงในวันถัดไปที่เล่นนะคะ ไว้เจอกันค่ะสำหรับวันนี้แค่นี้ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย